อุ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้ผมจะมาเฮ็ดเมนู ตำเห็ด ตะไคร้ ใส่ปลาดุก นี่อุปกรณ์ อันนี้เห็ดตะไคร้นะครับกี้แล้วกี้แล้ว อันนี้ปลาดุก ปลาดุกเฮา แกะเอาแต่เนื้อมาแล้ว คนนี้เป็นพวก หอมแดงพริกบักกอกนะครับป่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเมนูโอ้ยเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยไปเลย อันดับแรกนะครับ เฮาจะต้อง ตำพริกก่อน พริกลงไป พริกกระเทียมลงไปพร้อมกันเลยนี่ พร้อมกระเทียม ตำเลยครับ
เห็ด
โอเคแล้วครับ เดี๋ยวหาซอสก่อน อืม ต่อไปนะครับเนาะ ต่อไปเข้าไปจะใส่พวก เนื้อปลา
เอาเห็ดลงก่อน
กับเห็ด
ตำเห็ดลงก่อน
นะครับเนาะนี่เด้อลงไปเลย อ่า โอ้ยว่ะ ตำมัน ก่อนเนาะ โคโลโคโลโคโล ตำกินเองตำกินเอง อ่า
ตักน้ำปลาใส่
อันนี้น้ำน้ำปลาร้าต้มสุกด้วยครับนี่เด้อ ครับเอาใส่ก่อนจากส่วนหนึ่งเนาะ
สามซอน
สองส่วนไปเลย
สาม
สามส่วนนะท่าน อ่า โอเค อ่ะ โคโลต่อฮะ ต้องโคโลโคโลด้วยครับมันต่ำไปนั้น น้ำปลาร้ามาหลาย
ใส่จ้า
บีบประกอบนะครับเด้อใส่เบิดหน่วยเลยแต่ว่าเราต้องบีบมันก่อน กรอบครับ โอเค ไปครับ
เอาน้ำปลาชูรสใส่จบ
อืม
ตบท้ายด้วยต้นหอม
ครับผมน้ำปลาสุรสท่านเอาสุรสเนาะนี่เอา นี่สุรส
จะใส่หลายปานนั้นครึ่งหนึ่ง
อ่าเอาครึ่งหนึ่งมาใส่ครับนี่ครึ่งหนึ่งเด้อไป
อืม อ๋อ
อืม
น้ำปลา นิดหน่อย
นี่อันนี้น้ำปลานะครับด้วยนี่นี่นี่น้ำปลา นี่ที่มือ อืมบกกอกที่มือ อ่า
พอ
ส่วนหนึ่งนะครับ
นะคะ
อ่า เอาละ
ตำตำแล้วก็หอมใส่จบ
โคโลโคโลต่อไปนี้ฮะ อืม
เอาหอมใส่ค่ะ
เอ๊ะนะครับปิดท้ายด้วยตัวหอมนะครับผมเทไป จบแล้วครับเมนูห่อ
เสร็จแล้ว
เฮ
จะตักใส่ถ้วย้ให้เบิ่งเด้อบัดนี้
ย นี่ครับ โอเคครับไปกินกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมตักไปกินกัน กินข้าวซอยแซ่บๆนะครับเนาะ ไปครับ นี่ครับนี่ที่ห่อตำ แก้วเห็ดครับแก้วเห็ดแก้วเห็ดปลาดุก กับกินกับผักครับง่ายๆเนาะ ตำด้วยหมูปิ้งนี่นี่นะ หมูปิ้งหมูปิ้งอ่านี่แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับนี่ ข้าวเศร้าครับนี่ข้าวเหนียว โอ้ติดมือเนี่ยนะครับเนี่ย ไป มามากินน้ำกันครับ แก้วเห็ดเอาเลยคุยเลย อืมนี่ไงเลยกินเลย โอ้ย เดี๋ยวตัดออกก่อนเอาไปเรื่อยๆมันครับตำเลยเฮา กินเลยนี่อืม อืมอืม มาแล้วครับ แซ่บๆเหมือนกันครับผม นี่ครับแซ่บๆเหมือนกัน น้ำแม่ครับ มายังเนี่ย มา ยังนี่พี่น้องมายัง อืม
บวบ
อืมมันบวบอ่ะ อืม เนื้อหมูครับเนี่ย จะทำแน่
หมูแพงเด้อ
หมูแพงวะครับหมูแพง กินไม่หมดแล้วเนาะ ดีดีนะครับดีดีดี มาเลยครับเด้อกินข้าวกันครับผม แกงเห็ดแกงเห็ด อืม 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 ขอบคุณที่ติดตามนะครับเด้อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอสวัสดีก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ เย้